I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
โอเคมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมเช่นเคย JTKT Channel เนาะ เฮ้ยเสียงหายนิดนึงนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาชมเนาะเป็นนะครับเป็นเวฟนะครับบอกได้เลยว่าเป็นเวฟ100แล้วกันนะครับเป็นเวฟ100S นะครับตูดแหลมเนาะแต่ ไม่ใช่ 100S ธรรมดานะครับทุกคนน่าจะเป็นเวฟ 100i ดีกว่า ต้องใช้คำนี้แล้วกันนะครับเป็นเวฟ 100i แล้วกว่านะครับ
Okay.
ไอยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับก่อนที่จะพาไปดูรถเดี๋ยวพาไปพบกับเจ้าของรถดีกว่านะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อต้าครับผม
น้องตาเนาะ
ครับ
นี่นะครับน้องตา Facebook ตาซิ่ง
ครับผม
นะครับ ขับรถ
เรียบ
อะไรอยู่
เรียบร้อยอยู่บล็อกครับ
เรียบร้อยยูวอก
ครับผม
แต่เกินคร่าวๆก็คือ เครื่องไม่ใช่ละ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้ทำอะไร
เครื่องแปลงเครื่อง110ไอมาครับ
แปลงเครื่อง110 i มา
ใช่ครับผม
ว้าว ก็คือคันนี้ คือเคยคุยกันไว้ตั้งแต่สภาพยังสวยแล้ว
ใช่ครับ
เนาะ
Okay.
ก็คือคุยไว้ตั้งแต่เป็นสายประกวดอยู่
ใช่ครับ
ตอนนี้มาเปลี่ยนแนวแล้ว
ใช่
ทำไมถึงเอาสายนี้
Okay.
เห็นฮิตกันพี่
นะตามกระแส
ใช่ครับ
เนาะ ก็สายประกวดมันเริ่ม drop แล้วเนาะช่วงนี้เนาะ
ใช่ครับพี่
ก็เน้นมาตามกระแสดีกว่า
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูรถดีกว่านะครับว่าทำอะไรไปบ้างเนาะ
ครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูรถก่อน
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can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 .
เป็นไงทุกคนโอ้โหเวฟร้อยเวฟร้อยบอกเลยว่าเวฟร้อยแต่ไม่ร้อยนะจ๊ะน้องๆนี่
Okay.
นี่นี่นี่อ่ะมาเริ่มจากชุดบนดีกว่าชุดบนทำอะไรไปบ้าง
ก็จะเป็นมือเบรกดัมครับผม
อ่ะ เอาแต่ก่อนเป็นดิสเหรอ
ใช่ครับแต่มาแปลง
อ๋อที่รถมาเป็นน้ำอยู่แล้ว
ครับผม
อ๋อก็คือ ตอนที่เราทำประกวดเราใส่ดิส
ใช่ครับ
เราก็ต้องแปลงกลับ
Okay.
ใช่ครับผม
ก็คือเอาปั๊มออก
ใช่ครับ
อ๋อนี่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  เออตัวนี้มันมีแยกขายด้วยเนาะ
ใช่ครับมีแยกขายครับ
เออไม่รู้นะทุกคนไม่รู้ว่าดัมมันมีแยกขายนะเพราะถ้าเป็นรุ่นก่อนๆจะว่าไงเป็นรุ่นดัมแท้เลยมันจะ ฝังใช่ไหม
มันจะเชื่อมติดครับ
มันจะเชื่อมติดเนาะแต่ก่อนผมก็เคยมีรถอยู่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมแปลงผมก็ต้องตัดทิ้งเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
นี่ชุดบนก็เปลี่ยนกลับเนาะเป็นตัวนี้
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็มีน็อตด้วย
Okay.
มาถอด
เป็นน็อตพอตนะครับก็แสงอาจจะถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับเพราะว่า ฝนตก <laughs> นะครับฝนตกนะครับก็ เคยเอาทำคลัตช์มาด้วยเหรอ
ใช่ครับเคยทำคลัตช์มาครับ
อ๋อนี่ นะครับทุกคนเคยทำคลัตช์มาว้าวแต่ก่อนเป็นเครื่องเว็บแซดเหรอ
เว็บร้อยครับเว็บร้อยธรรมดาครับใช่ครับ
เว็บร้อยอ๋อแต่ซื้อฝามาใส่เอา
ใช่ครับ
อ๋อนี่เป็นไง
Okay.
นี่นะครับนี่ Facebook เขา นี่ ตาซิ่งตามสโลแกนเป็นไง สวยนะทุกคนทรงคันนี้สวยมากนะจะบอกให้นะครับนี่ชุดสี อันนี้เป็นชุดสีเดิมหรือว่าเบิกใหม่
เบิกครับเบิก
เบิกใหม่
ครับผม
ว้าวแต่ว่าไม่ใหม่ตรงนี้
ไม่ใช่ครับลมเมื่อวาน
<laughs> ลมเมื่อวานเนาะก่อนที่จะมาดูตัววันนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่โอ้โหไปทำพิษมาก่อนนะครับก็ชุดสีเปลี่ยนมาแต่ว่าช้ำใจนิดนึงเนาะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกันนะครับแต่ว่าทรงคันนี้
ใช่ครับ
Okay.
ยังสวยนะบอกเลยนะครับนี่ชุดสีเปลี่ยนมานะครับทุกคนโอ้โห นี่ยังมีรอยเลย <laughs> นี่นะครับที่น้องถ่ายมาให้ดูนะชุดสีแต่สีสวยนะสีบอลดำเนาะนี่นะครับชุดล่างทำอะไรไปบ้าง
ก็จะเป็นโช้คหน้าดำกึ่ง ตัด
อันนี้เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ครับพี่
อ๋อนี่ กึ่งมา
ใช่ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่
มันมาเป็นเชดครับพี่
อ๋อคือมายกเซตเลยเหรอ
ใช่ครับ
ว้าวมีอะไรบ้างเซตหนึ่ง
มีโช้คพร้อมแกนแล้วก็
โชว์ความแกน
ดุมหน้าแล้วก็ฝาดำ
ดุม อ๋อก็คือมาอย่างนี้เลย
แล้วก็ ใช่ครับพี่
แล้วก็ตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ
เท่าไหร่ชุดนี้
อยู่ประมาณ2,000 2,300มั้งครับ
2,300 อุ้ยไม่แรงนะ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
เนาะถือว่าไม่แรงนะครับทุกคนก็คือราคาจับต้องได้นะครับก็คือมาถึงปุ๊บก็เปลี่ยนใส่เลย
Okay.
ใช่ครับพี่
นี่ไม่ต้องไปหาของให้มันยุ่งยากเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้น็อต
น็อตพอร์ตครับ
ก็มาด้วย
ใช่ครับมาด้วยกันครับ
โอ้แถมมาด้วยเป็นไงโอ้โหยังสวยทุกคน ดูดิโอ้โห ฝั่งนี้ก็มีนะฝั่งนี้มีอะไรบ้าง
ก็จะมีมือลิงพอดเหมือนกันครับ
เป็นมือลิง pot
ครับผม
ว้าวอันนี้เป็น pot แท้ไหม
ไม่เทนะครับ
ไม่แท้เนาะอันเป็นงานเทียมทั่วไปใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ถ้าเป็นแท้ก็จะราคาก็อัพอีกมานิดนึงเนาะตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้
ใช่ครับใช่ครับ ตัวนี้อยู่ประมาณไม่เกินร้อยครับประมาณ
ไม่เกิน100เนาะ
90 บาทครับผมประมาณนี้ครับใช่ครับ
7-80 ประมาณนี้เนาะแต่ละร้านไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
นี่ล้อเป็นล้อของอะไร
ล้ออะไรไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อล้อเป็นโบชิ นะครับทุกคนนี่เป็นสีเขียวโอ้อย่างเท่อะดู ตัวหนังสืออย่างเท่นะครับอันนี้เป็นขอบเท่าไหร่ตัวนี้
ขอบ1.2ครับพี่
1.2 หน้าหลังเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ หน้าหลังครับพี่
ว้าวมีหน้ามันถึงเล็กนะครับ รถคันนี้บอกเลยว่าทรงตอนที่มา
Okay.
เดี๋ยวผมจะให้ลงเอาให้น้องเอาลงให้ดูแล้วกันนะครับโอ้ยผมพูดพันๆนิดนึงนะ นี่ชุดหน้าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูทรงรถอะที่บอกว่าทรงสวยสวยยังไง โอ้โหวัยรุ่นชอบ วัยรุ่นชอบจริงๆ วัยรุ่นชอบทรงนี้นะครับก็คือเป็นทรงที่กำลังฮิตเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เขาเรียกว่าทรงอะไรนะ
ทรงเชงครับ
ทรงเชง
ครับผม
พี่ก็ไปทรงเซ็งทรงเซ็งตลอด <laughs> มันจะออกแนวเซ็งๆนะเวลาขับไปแล้วแบบมันโดนฟุตบาทอะไรพวกเนี้ยมันจะเซ็งเลยเนี่ย <laughs> นี่นะครับอันที่บอกว่าจุดเด่นนี่ทีเด็ดทุกคน โอ้โหเครื่อง 110i
ใช่ครับ
ไปได้มาเท่าไหร่ตัวนี้
ได้4,000ครับพร้อมชุดไฟ
เอามาหมดเลยเหรอกล่องไฟด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว้าวเป็นไง 4,000 โอ้โห 110i มายกตัวแพงแต่มาแค่เครื่องถูกนะ
ใช่ครับ
เนาะ
ใช่ครับ
ทำไมเป็นงั้นวะ แต่เป็น FNX ไม่มีเล่มนะครับทุกคนก็จะอยู่ประมาณ 8-9 พันประมาณเนี้ย
ใช่ครับ
ไม่เกินเนี้ยนะครับถ้าเกินนั้นไปก็แยกไม่ค่อยได้ละไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าเวฟก็ถ้าได้มาถูกหรือว่าได้เครื่องมาถูกก็รีบคว้าไปเลยนะครับถ้าเป็น FNX ก็โอ้เยอะนะ 7-8 พันไม่อยู่นะเครื่องอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมถ้าได้รถมา
ใช่ครับ
8-9 พันนี่คุ้มเลยนะแค่เครื่องนี้ก็คุ้มแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะครับนี่อันนี้เครื่องเป็นเปลี่ยนมาเป็น หัวฉีดแล้วนะครับนี่ที่บอกเลยว่าเป็นเวฟร้อยนะครับเวฟร้อยไอนะครับเปลี่ยนใหม่แล้วกันเนาะนี่เป็นเวฟร้อยไอนะครับอันนี้ทำลูกไหม
ใช่ครับ ทำครับ
อันนี้เป็นลูกอะไร
53ครับผม
53ชักเดิม
จากเดิมครับ
ว้าว หมก53อย่างเดียวเลยนะทรงนี้เนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ทุกคนอย่างเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวหาว่าเปลี่ยนคงเปลี่ยนแค่เครื่องแล้วหัวไม่เปลี่ยนอะไรนู่นนั่นนี่นะครับเป็นไงโอ้อย่างเฟี้ยวมาชุดนี้ท่
ท่อเจม
อเจมเลสซิ่ง
ครับผม
ว้าวนี่ ผมมีไฟอยู่นะทุกคนแต่ว่าไฟอาจจะมองไม่เห็นนิดนึงนะก็คือมันมืดๆเนาะก็ขอโทษขออภัยนะครับ อันนี้เป็นท่อเจมอันนี้
ใช่ครับพี่
ผ่าตรงสเปค
ครับผมฝาทรงสเปค
53 54ประมาณนี้เลยเนาะอันนี้เป็นไส้อะไรตัวนี้
ใช่ครับ ไส้แข็งครับผม
เป็นไส้แป๊บแข็ง
แป๊บครับ ครับ
ว้าว เคยจับไหมคันนี้
ผมเคยขับเองอยู่ครับ
ได้เท่าไหร่
ได้142 G ครับ
ว้าว ไม่ธรรมดานะ140 140ไม่ธรรมดานะทุกคนคือแบบสุดนะครับนี่โอ้โห เป็นไง ว้าวพลังเพื่อนพลังเพื่อน <laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ
อู้เดี๋ยวค่อยฟังเสียงเดี๋ยวค่อยฟังเสียงชุดหลังมีอะไรบ้างชุดหลัง
ก็จะมีอาร์มย่นครับ สุดตาราง
สุดตาราง
ใช่ครับพี่
ว้าว สุดจริงๆทุกคนเดี๋ยวให้ดู อันนี้แกน
แกน
ตัวนี้ยังปกติเขาจะใส่กันแถวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
แต่ ย่นอะไรขนาดนั้นเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวให้ดู110คันนั้น ไอ้สี่วาล์ว เพื่อนไอ้บาลอนเพื่อนไอ้บาลอนนะครับไอ้เวฟ110ไอ้สีน้ำเงินน่ะ ประมาณนี้เลยนะไอ้หลงๆอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะแต่ว่าของคันนั้นจะตัดโครงแต่ว่าตัวนี้เราตัดโครงไหม
ตัดครับพี่
เฮ้ยตัดเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย โอ้นี่เห็นปะ เจียเข้าไปเลยอะ
ใช่ครับตัดเลยตรงนี้เลย
โอ้โหตัดย่นเข้าไปอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่
เพราะอาร์มตัวนี้ มันย่นตัวนี้เข้าไปใช่ไหมดามกลาง
ใช่ครับมันเป็น arm ของ110ได้มาแปลงใส่ครับ
อ๋อแปลงใส่เอา
ใช่ครับพี่
อ๋อไม่มีตรงรุ่นเหรอ
ไม่มีครับ
โอ้นี่โอ้โห โคตรสุด ไม่เสียดายโครงเหรอหรือยังไง
ไม่ครับพี่
ก็คือโซแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะพร้อมแล้วคันนี้
ใช่ครับพี่
<laughs> พร้อมที่จะเปลี่ยนคันใหม่ได้ตลอดเวลา
ใช่ครับ
นี่โอ้โหสุดยอดเป็นไง โอ้โหเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนะครับทุกคนว่าสวย และสุดแค่ไหนนี่ โอ้โหดูโซ่ กี่คืบวะ2 คืบเต็มอ่ะเอา2 คืบเต็มอ่ะโซ่อ่ะดูโอ้โหสเตอร์ อู่เล็กเกินเท่าไหร่เนี่ย
14 26ครับ
14 26
ครับผม
โหแม่เจ้าโอ้โหนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะครับทุกคนก็คือดู อ่ะ ถ้าเปรียบอีกนิดนึงก็ ต่างประเทศเคยเห็นนะไอ้ที่ล้อที่มันย่นเข้ามา
เห็นครับ
รถไทยมันจะกลายเป็นแบบนั้นแล้วนะตอนนี้ <laughs> คิดว่านะ โอ้มันจะแบบไม่ต้องแบบว่าขี่กันแล้วนะครับก็เข็นเอาเหมือนเขาอะค่อยๆขยับรถเอาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดอันนี้เป็นโช้ค
ชกพอดแท้ครับ
โอ้แท้เลยเหรอตัวนี้
ใช่ครับ
ว้าวเพิ่งเคยเห็นทุกคน นี่โอ้โหเท่าไหร่ตัวนี้
1,350 บาทครับ
1,350 บาทเว้ยไม่แรงเนาะ
ใช่ครับพี่
นี่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับไบเดสก็ถูกกว่าเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมทรงสวยด้วยนะครับนี่อันนี้เป็นสีดำ
ใช่ครับ
ดำล้วนดำตัดเงินนะครับนี่โอ้โห ถ้าเป็นเทียมราคาเท่าไหร่
ไปเทียมอยู่ประมาณ600-700ครับประมาณนี้ครับ
โอ้ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
ใช่ครับพี่
โอ้โหห่างเยอะนะครับทุกคนก็ใส่ของแท้ดีกว่านะครับถูกแล้วก็ทนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ถ้าเทียมก็แป๊บเดียวก็แตกเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็แข็งเลยใช่ไหมตัวนี้นิ่มไหม
ใช่ นิ่มครับ
นิ่มกว่าตัวเทียมเทียมเคยใส่ไหม
เคยครับพี่
ต่างกันเยอะไหม
ต่างเยอะมากครับ
เยอะเลยเนาะ
ใช่ครับพี่
นี่โอ้โหเป็นไงแนะนำดีกว่านะทุกคนนะสปอนเซอร์ไม่เข้านะครับแต่ว่าแนะนำนะ <laughs> เข้าก็ดีนะครับ <laughs> นะครับจะได้เอาไปเป็นของแจกน้องๆเขานะครับ ก็นี่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น เก็บน้ำทองนิดนึงเนาะอู้อันนี้เราต้องเว้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ก็คือตัวเดิมของเรามันไม่ได้เว้าใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีไดเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ถ้าเป็นเวฟร้อยเนาะนี่ก็จะตัดมาอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้ก็ต้องเว้าเพิ่มนะครับโอ้ยลิ้นไปหมดแล้วตอนนี้ นะ <laughs> ครับ อันนี้ลงเมื่อคืนนี่ไปหมดเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
โอ้โห
ลงคืนไปหมดเลยครับ
ดูขยับเหมือนหมดเลยนะทุกคนดูดิ
ตัวแรกสนิทครับ
นี่เป็นไงอู้เสียดายเสียดายเดี๋ยวเอาให้ดูดีกว่าว่าทรงต่ำแค่ไหนลองยกลงนิดนึงเดี๋ยวให้ดูว่าต่ำแค่ไหนทุกคน นี่ดู โอ้โหเมเจโว้ยต่ำกว่าคันนั้นเยอะบอกเลย ต่ำจริงทุกคนหาให้ดูอ่ะ โอ้โหดู เดี๋ยวกลับกล้องแวบนี่เอาต่ำไหมล่ะมึง กี่นิ้ววะเนี่ยเฮ้ย2 นิ้วติดพื้นเลยนะโอ้โห สุดเกินเป็นไงโอ้โหเอาขึ้นเลยโอ้โห เป็นไงทุกคนอันนี้คือน้องเขาไม่มีขาตั้งคู่นะครับก็คือน้องต้องถอดออกใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เวลาเราจะขึ้นเราก็มาเสียบเอาอีกทีนึง
ใช่ครับ
เนาะซื้อทำไมไม่ซื้อ stand ใส่เลยอะ
คิดว่าจะซื้ออยู่ครับ
400-500 นะ
ใช่
stand นะครับไม่แพงมากเนาะทุกวันนี้ก็ถูกๆเองนะครับ ก็ขึ้น stand ดีกว่าแต่ว่า อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะถ้าขึ้น stand ก็ต้องแบกไปแบกมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้ง่ายกว่านะนี่นะครับ โอ้โหเดี๋ยวขอฟังเสียงนิดนึงได้ไหมเมื่อกี้มันเร่งๆนะครับตอนที่ขี่มาเนาะ
ได้ ไม่รู้จะได้คิดกันครับ
เดี๋ยวให้น้องติดให้ฟังเลยกว่านะครับ โอเคไม่งอแง นิดนึงนิดนึง ลงแล้ว เบิ้ลนิดนึงได้ไหม โอ้โห โอเคติดเลยดีกว่า รบกวนนะครับเสียงดังนะทุกคนคือฟังในคลิปเนี่ยอาจจะไม่ดังมากนะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะดังนะครับ ตอนนี้น้องขับออกไปอ่ะคือเสียงนี่แบบเต็มที่นะปาน แล้วไปตัดอยู่นู่นนะก็ตกใจเหมือนกันนะเอาเวฟ100มันตัดด้วยแล้วก็ยังงงอยู่ <laughs> โอ้โหเป็นไง นี่นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับทรงเชงเนาะใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ
เราเบิ้ลมากไม่ได้นะครับทุกว่าข้างๆเป็นวัดนะครับตรงนี้วิวสวยนะครับทุกคนก็คือเป็นบ้านน้องเขาจะถ้าเข้ามาจริงๆจะเป็นแบบนี้นะจริงๆผมว่าจะถ่ายตรงนี้แหละนะครับ เพราะว่ามันสวยกว่าแล้วก็สว่างกว่านะครับแต่พอดีว่าฝนตกเนาะดูดิท่วมหมดเลยนะครับตก 3-4 รอบนะครับผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยกับแฟนเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวให้น้องต้าฝากผลงานนิดนึงครับผมตอนนี้
ครับ
เรายังเรียนอยู่ใช่ไหมหรือว่ายังไงยังเรียนอยู่เนาะไม่เรียนแล้ว
ครับผมไม่เรียนแล้วครับไม่เรียนใช่ครับ
ทำงานแล้วเนาะ
ครับ
นี่ก็เดี๋ยวหาว่าโดนดามงดราม่าอีกนะครับใครที่อยากติดตามคันนี้นะครับน้องๆก็เข้าไปติดตามใน Facebook ของน้องตาได้เลยนะครับถ้าเอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับถ้าใครที่ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ